EFC วิถีใหม่ขายทุเรียนตลอดทั้งปี โครงการระเบียงผลไม้ภาคตะวันออกหรือ EFC เป็นโครงการที่ต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตชาวสวนไทยโดยเฉพาะเกษตรกรภาคตะวันออกซึ่งเป็นแหล่งปลูกผลไม้ที่สำคัญ โครงการนี้ตั้งไข่มาตั้งแต่ปี 2560 แต่ยังไม่สำเร็จเป็นรูปธรรมเพราะมีปัญหาด้านการจัดหาพื้นที่สร้างห้องเย็นขนาดใหญ่และการชักชวนผู้ประกอบการด้านผลไม้มาเข้าร่วมลงทุนในรูปแบบคลัสเตอร์ จนกระทั่งสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.ต้องดึงโครงการดังกล่าวมาดำเนินการเองเพื่อให้เดินหน้าไปได้ตามแผนและเป็นไปตามนโยบายของ EEC ในด้านพัฒนาชุมชนและสังคม พลันที่โครงการนี้เข้ามาในการดูแลของสกพอ.ก็ดำเนินการจัดทำระบบห้องเย็นขนาดใหญ่ทันทีเก็บรวบรวมผลไม้ภาคตะวันออกและพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศที่ออกมาพร้อมๆกันเพื่อนำมาขายในช่วงจังหวะที่ราคาขยับสูงขึ้นตามหลักความสมดุลของ supply demand โดยที่มีการลงนามความร่วมมือระหว่างสกพอ.กับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.เมื่อเดือนมกราคม 2564 ซึ่งปตท.จะเป็นผู้ลงทุนสร้างห้องเย็นจากก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG โดยเทคโนโลยีพิเศษเพื่อรักษาคุณภาพผลไม้ให้เหมือนเพิ่งเก็บจากสวนแม้เวลาผ่านไปนานจะรักษาคุณภาพผลไม้ให้ขายได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องรีบตัดรีบส่งรีบขายห้องเย็นดังกล่าวตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คจังหวัดระยองซึ่งเป็นนิคมของอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั่นเอง 4 กันยายนที่ผ่านมาโครงการ EFC ได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นมีการลงนามบันทึกความตกลงความร่วมมือพัฒนาไม้ผลอย่างครบวงจรในพื้นที่ EEC ระหว่างสกพอ.และองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองอบจ.ระยองและเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ไม้ผลในจังหวัดระยองบันทึกข้อตกลงครั้งนี้เน้นไปที่การยกระดับกลุ่มเกษตรกรในการผลิตผลไม้ที่มีคุณภาพมาตรฐานพรีเมียมระดับสากลเพื่อเจาะตลาดผู้บริโภครายได้สูงเริ่มตั้งแต่การเพาะปลูกไปจนถึงการทำการตลาดโดยวัตถุประสงค์ 4 ด้านสำคัญได้แก่ 1. สนับสนุนกลุ่มเกษตรกรไม้ผลได้พัฒนาทักษะการประยุกต์ใช้นวัตกรรมในการผลิตแปรรูปการค้าการตลาดยุคใหม่อย่างครบวงจรสร้างโอกาสให้เข้าถึงทรัพยากรเพิ่มอำนาจต่อรองในช่วงการผลิตสินค้า 2. ยกระดับคุณภาพมาตรฐานไม้ผลไทยสร้างความเชื่อมั่นผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศรักษาเสถียรภาพราคาลดความเสี่ยงให้เกษตรกร 3. พัฒนาการเก็บรักษายืดอายุผลผลิตให้มีคุณภาพรสชาติเดิมให้นานด้วยการใช้ประโยชน์แบบห้องเย็น 4. ส่งเสริมวิจัยและต่อยอดการแปรรูปผลไม้มูลค่าสูงร่วมกับพันธมิตรให้ตรงกับความต้องการตลาดและสนับสนุนด้านการตลาดสมัยใหม่อย่างครบวงจร โดยระยะแรกกลุ่มที่เข้ามาร่วมลงนามเพื่อผลิตทุเรียนพรีเมียมจะมีเครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่ 16 กลุ่มเกษตรกรประมาณ 700 ราย พื้นที่ประมาณ 8,200 ไร่ ผลิตทุเรียนได้ประมาณปีละ 13,000 ตันต่อปี และจะขยายเครือข่ายสมาชิกให้มากขึ้นจากความร่วมมือของอบจ.และเกษตรจังหวัดที่สนับสนุนร่วมกัน รวมทั้งขยายผลเพิ่มเติมในกลุ่มผลไม้อื่นๆด้วย ดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.กล่าวถึงสาระสำคัญในการลงนาม EFC ว่าเป็นโครงการของแผนการพัฒนาเกษตรใน EEC สร้างสินค้าที่มีคุณภาพตามความต้องการตลาดเริ่มต้นด้วยทุเรียนสกพอ.จึงมุ่งเน้นตลาดพรีเมียมมีการวางระบบการค้าสมัยใหม่ผ่าน e-commerce และ e-auction ผลผลิตที่ออกจะต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ คาดว่าในช่วง 3-4 ปีข้างหน้าผลผลิตทุเรียนของไทยจะสูงถึง 2 ล้านตัน ปัจจุบันผลผลิตจากระยองคิดเป็น 10% หรือ 100,000 ตันต่อปีและมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นซึ่งระบบห้องเย็นภายใต้ EFC จะสามารถจัดเก็บผลผลิตเพื่อขายในช่วงนอกฤดูการเก็บเกี่ยวเป็นช่วงที่ขาดแคลนโดยจะจัดเก็บทุเรียนไว้ประมาณ 4,000 ตันต่อรอบซึ่งหากจัดเก็บอย่างมีประสิทธิภาพจะจัดเก็บได้มากกว่า 10,000 ตันต่อปีช่วยรักษาความสดคงรสชาติสร้างเสถียรภาพทางราคาสามารถส่งออกทุเรียนขายช่วงเทศกาลสำคัญที่มีความต้องการจำนวนมากได้ราคาสูงหรือกำหนดราคาเองได้รวมทั้งรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศให้กินทุเรียนของระยองได้ตลอดทั้งปีสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้เกษตรกรอย่างยั่งยืนด้วย